สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะ วันนี้นะคะ ก็มาลงเปิด ลอกหน้านา อีกที่กันนะคะ พ่อก็จะเอารถ แต่งทางก่อนนะคะ โอ้ทางลงนี่ทางลงทางขึ้นนี่ชันมากเลยค่ะเดี๋ยว พ่อก็จะแต่ง เปลี่ยนที่เอาดินนะคะ เออก็จะเป็นที่ที่สองนะคะ วันนี้วิ่งฝั่งเมืองนะคะ อยู่กับซันนี่คือเก่าวันนี้ วันนี้เป็นคนเหนือนะคะ อู้งาน ถ้าวันนี้ใครหลับก็จะตกเมือง ทำทางลงกันนะคะ อ้าวคิดว่าจะลงทางนี้ไม่ใช่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหลงสักเลย แน่แท้ๆแน่แท้ๆ วันนี้เราก็มาแต่งที่เอาดินก่อนนะคะ โอ้แมคโครแต่งทาง ขึ้นฝั่งเมือง โอ้โห หน้าหวาดเสียวจัง ลงมาลอกหน้านานะคะ เป็นนา ทำนาแล้วไม่ได้กินข้าวนะคะ มีแต่ยาเนาะ เปิดที่เอาดินใหม่ มาดูกันนะคะว่าใครจะรอดหรือใครจะล่วง ตอนนี้ก็ กำลังเปิด อ่า ลอง ลองทางคันแรก เอาลองทางคันแรกจะว่ายังไง สุดไม้สุดนะสุดไม้สุดโอ้ ห้ามปีนคันนานะคะห้ามปีนคันนา เปิดทางก็แคบแคบโอ้ มา เสียรัน มาลองทาง
ครับคุณไป ไหนแถวตรงไหน
นั่น
เดี๋ยวพวกเลยเบียดอีก
แกแล้วแหละที่เบียด
เอา
<laughs>
หน้าเฉียวหลังถนนเข้ามาดีเนาะ
ก็ยังว่า
เว้ยเปียวหนามปักไปคนไหนเหยียบยางแตก
โอ้ยเลือดพวกกูนี่
ไม่ใช่ดอกรถนะไม่เหยียบดอกคนนี่แหละที่เหยียบ
เอาเอาหนามปักไปเลยไงกูว่า
มา มาดู ดูเสียรันกันนะครับ เปลี่ยนเครื่องมาใหม่ จะแรงไหม รถใหม่ คนขับคนเก่า มาดูกัน มาดูกัน เพราะว่าดินแข็งนะคะ เหยียบไม่ต้อง โอ้โห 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 เอาละฟังเมือง อันนี้ก็จะเป็นดินเปียกๆร่วนๆหน่อยนะคะ ดิน ใครที่ชอบดินทรายนะคะ อันนี้ดินทรายอย่างสวยเลย เดี๋ยวเรามาดูร้อยสิบห้ากันนะคะร้อยสิบห้าจะออกได้หรือเปล่า ดินทรายนะคะ ดินทรายหน้านานะคะ โอ้น่าจะหนักอยู่นะคะ มามาลุ้นกันมาลุ้นกันร้อยสิบห้า ดูดูควันน่ะดูควันน่ะ อ้าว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 ว่ายังไง ว่ายังไไงร้อยสิบห้า อยู่ไม่มีปัญหา